รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มารู้จักกับโรคเบาหวานให้มากขึ้นกันเลยดีกว่าค่ะ
ทำไมถึงเป็นเบาหวานทั้งที่ไม่ชอบกินหวาน เป็นเบาหวานแล้วจะหายไหม ต้องทานยาตลอดชีวิตหรือไม่ พ่อแม่เป็นเบาหวาน ลูกจะเป็นเบาหวานหรือไม่ คำถามเหล่านี้มักจะถูกถามบ่อยๆ ปัจจุบันพบคนไทยเป็นโรคเบาหวานมากขึ้น และ1 ใน 3ของผู้ที่เป็นโรคเบาหวานยังไม่รู้ว่าตนเองป่วยเป็นโรคนี้
เราอาจจะเคยได้ยินชื่อโรคเบาหวานกันอยู่บ่อยๆ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับโรคเบาหวานกัน โรคเบาหวานคือภาวะที่ร่างกายไม่สามารถนำน้ำตาลในเลือดที่ได้จากการรับประทานอาหารไปใช้ได้ตามปกติ ทำให้มีระดับน้ำตาลในเลือดสูง สาเหตุนั้นมาจากการหลั่งอินซูลิน ซึ่งเป็นตัวที่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดไม่เพียงพอ เรียกว่ามีภาวะขาดอินซูลิน หรือเกิดจากการตอบสนองต่อฤทธิ์ของอินซูลินลดลง เรียกว่ามีภาวะดื้อต่ออินซูลิน ผลที่เกิดขึ้นทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูง และในระยะยาวจะมีผลให้หลอดเลือดถูกทำลาย ปัจจัยที่จะทำให้เสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวานนั้นมีอยู่มากมายหลายปัจจัย เช่น 1. ภาวะอ้วน 2. การมีพ่อแม่หรือพี่น้องเป็นโรคเบาหวาน 3. มีภาวะเบาหวานขณะตั้งครรภ์หรือมีประวัติการตั้งครรภ์ผิดปกติ 4. จากพฤติกรรมการรับประทานอาหาร เช่น ชอบรับประทานอาหารที่มีแป้ง หรือทานของหวานมากเกินไป 5. ขาดการออกกำลังกาย 6. เกิดจากการอักเสบที่ตับอ่อนจากเชื้อโรคหรือยาบางชนิด 7. เกิดร่วมกับต่อมไร้ท่อบางชนิด เช่นต่อมใต้สมองหรือต่อมหมวกไต
สมุนไพร หลายคนให้ความสนใจกันมากขึ้น ทั้งที่ใช้ทางด้านการบำบัดโรครักษาต่างๆ หรือใช้เป็นผักสวนครัวในการประกอบอาหาร เราจึงมีสมุนไพรที่อยู่รอบๆตัวเราที่สามารถลดน้ำตาลได้มาแนะนำค่ะ มะระขี้นก เป็นผักสมุนไพรที่คนไทยนิยมนำมาประกอบอาหาร และใช้เป็นยาสมุนไพรตั้งแต่สมัยโบราณ คนไทยแทบทุกภาคนิยมรับประทานมะระขี้นกเป็นผัก ไม่นิยมรับประทานสด เพราะมีรสขม โดยเฉพาะผลจะขมมาก และในส่วนของการนำมะระขี้นกมาเป็นสมุนไพรนั้น มะระขี้นกมีสรรพคุณช่วยในการด้านเจริญอาหาร ผลดิบสามารถแก้โรคตับอักเสบ ม้ามอักเสบ และปวดเข่า น้ำคั้นที่ได้จากผลสดของมะระขี้นกยังสามารถแก้อาการปากเปื่อย เป็นขุย เพียงแค่อมน้ำคั้นเอาไว้ และน้ำคั้นยังช่วยประโยชน์ แก่ผู้ป่วยเบาหวานอีกด้วย เพราะสามารถช่วยลดปริมาณน้ำตาลในเลือด และการดื่มน้ำมะระขี้นกเป็นประจำ ตำลึง เป็นผักที่เรารับประทานเป็นอาหารประจำวันอยู่แล้ว ทุกส่วนของตำลึง ตั้งแต่ราก ลำต้น ใบ และผล สามารถลดน้ำตาลในเลือดได้ อีกทั้งยังมีวิตามินเอ ช่วยป้องกันโรคตาบอด ทั้งยังประกอบไปด้วยแคโรทีน ซึ่งมีประโยชน์ การชะลอความแก่ และต้านมะเร็ง ตำลึงจึงเป็นผักที่ควรเป็นอาหารหลักของผู้ป่วยโรคเบาหวาน และไม่มีพิษภัย และยังสามารถนำมาทำอาหารหลากหลายรูปแบบได้หลายอย่าง อบเชย สมุนไพรที่สามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดได้เป็นอย่างดี แถมยังรับประทานง่าย เพียงแค่นำอบเชยมาโรยบนอาหารก็สามารถรับประทานเพื่อบรรเทาอาการของโรคเบาหวานลงได้เป็นอย่างดี ที่สำคัญอบเชยยังสามารถรักษาได้ทั้งเบาหวานประเภทที่1และประเภทที่2 เพียงแต่ต้องหมั่นรับประทานเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ไมยราบหรือหญ้าปันอ่อน ที่มักมองกันว่าเป็นวัชพืช แต่รู้ไหมว่า พืชที่มีสมุนไพรแก้โรคเบาหวาน วิธีใช้ นำทุกส่วนมาหั่น แล้วคั่ว โดยใช้ไฟอ่อนๆ จนมีกลิ่นหอม แล้วนำไปชง ดื่มแทนชา ลดคอเลสเตอรอล และน้ำตาลในเลือดได้ เตยหอม เป็นถึงสมุนไพรที่มีสรรพคุณมาก ที่นิยมนำมาใช้ในการปรุง กลิ่นอาหาร และขนมในหลายๆประเภท ซึ่งในใบมีกลิ่นหอมจากน้ำมันหอมระเหย สีเขียวจากใบเป็นสีของคลอโรฟิลล์ใช้แต่งสีขนมได้ เตยหอมยังมีรสน้ำตาล ในเลือด ลดความดันโลหิต ลดอัตราการเต้นของหัวใจ วิธีทำ โดยนำรากของเตยหอมประมาณ1 ขีด สับเป็นท่อนเล็กๆ ต้มกับน้ำ1 ลิตร จนเดือด จากนั้นเคี่ยวต่อประมาณ 15-20 นาที น้ำที่ได้ดื่มวันละครั้ง ครึ่งแก้ว หรือวันละ3 ครั้ง ต่อ3 มื้อ ขมิ้นชัน พบว่ามีสารเคอร์คูมิน ที่สกัดได้จากขมิ้นชัน มีฤทธิ์ในการป้องกันโรคเบาหวาน ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ฟื้นฟูเซลล์ตับอ่อน ให้หลั่งอินซูลินได้อย่างดีขึ้น ทั้งยังทำให้อินซูลินทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และยังมีสารอาหารที่จะช่วยเสริมฤทธิ์ป้องกัน ชะลอ และบำบัดโรคเบาหวานได้ ชะพลูเป็นสมุนไพรแก้เบาหวานและความดัน นิยมนำมารับประทานสดในตำรับยาสมุนไพรพื้นบ้าน สามารถนำใบชะพลูมาต้มเพื่อลดน้ำตาลได้ ผักเชียงดา มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก เป็นผักที่หมอยาพื้นบ้านใช้เป็นผักเพิ่มพละกำลัง ทั้งยังสามารถใช้เป็นยารักษาโรคเบาหวานได้ ที่ใช้เป็นผักเชียงดารักษาโรค สามารถลดปริมาณการใช้ยาแผนปัจจุบันได้ การเลือกใช้สมุนไพรในการรักษาโรคเบาหวาน ถึงแม้จะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งสำหรับผู้ป่วย แต่สิ่งที่สำคัญที่ต้องระมัดระวังคือ สมุนไพรบางชนิดอาจส่งผลเสีย เป็นพิษ ต่อร่างกาย ถ้าหากใช้ไม่ถูกต้อง ดังนั้นควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญก่อนที่จะเลือกใช้สมุนไพรแก้โรคเบาหวานเหล่านี้